บริษัทไทยบ้านแจม จำกัด เสนอรายการ CEO Talk
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพมาเกาะติดสถานการณ์ทางการเมืองอีกครั้งนะฮะ วันนี้จะมาสรุปให้ฟังครับแม้ว่าจะเป็นวันหยุดก็ตามนะแต่การเมืองไม่หยุดครับ ออกมาแล้วนะครับเป็นการออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับและรอบนี้อาจารย์วันนอร์ยืนยันเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าไม่มีการแก้ญัตติตามที่มีการระบุไว้ ก็จะไม่บรรจุ นั่นก็หมายความว่าการอภิปรายก็จะไม่เกิดหรือไม่ครับน่าสนใจนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่อาจารย์วันนอร์ออกมาย้ำครับ แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีให้ฝ่ายค้านกลับไปแก้ไขญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล โดยมีการระบุเพิ่มเติมว่าฝ่ายค้านสามารถจะโต้แย้งได้ แต่จะต้องดูเหตุผลข้อโต้แย้ง ที่จะนำส่งกลับมาซึ่งหลังจากนั้นตนจะปรึกษากับฝ่ายกฎหมายต่อไป ส่วนชื่อคุณทักษิณนั้นในข้อบังคับสภาระบุไว้อยู่แล้วห้ามกล่าวถึงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็น แค่กล่าวหาก็ห้ามอยู่แล้วแต่นี่เขียนเป็นญัตติชัดเจนยิ่งกว่าที่จะไปกล่าวถึง แบบนี้จะนำไปสู่การประท้วงวุ่นวายในสภาประธานเองก็ต้องรับผิดชอบในฐานะที่อนุญาตให้ญัตติที่มีชื่อบุคคลภายนอกเข้าไป ถ้ามีการฟ้องร้องประธานก็ต้องเป็นจำเลยในการฟ้องร้องด้วยไม่อยากให้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในลักษณะนี้ความจริงฝ่ายค้านสามารถจะอภิปรายได้ในทุกเรื่องอยู่แล้ว ยกเว้นข้อที่บังคับ เขาห้ามครับ เมื่อผู้สื่อข่าวถามมีประเด็นเรื่องหนังสือด่วนที่ทำถึงผู้นำฝ่ายค้านเลยเจ็ดวัน ที่ยื่นญัตติไปแล้วทำให้ประธานไม่มีอำนาจสั่งให้แก้ญัตติอาจารย์วันนอร์ชี้แจงอย่างนี้ครับ ไม่ได้มีการเลยเวลาเขาจะนับตั้งแต่วันรุ่งขึ้นนับจากวันที่ยื่นเป็นวันที่หนึ่งและตนได้แจ้งนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านไปตั้งแต่วันที่หกมีนาคม ซึ่งอยู่ในระยะเวลากรอบเจ็ดวันส่วนวันที่เจ็ดมีนาคมเป็นเรื่องขั้นตอนทางหนังสือ วันที่หกมีนาผมได้เชิญผู้นำฝ่ายค้านมารับทราบตามที่เจ้าหน้าที่รายงานมาทุกอย่างแล้วนะครับรวมถึงมีประชุมฝ่ายกฎหมายแล้วว่าขอให้รับทราบให้เอาไปแก้ไขด้วยในเรื่องชื่อบุคคลภายนอกนะครับ ซึ่งถือว่ารับทราบแล้วเมื่อผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้นำญัตติกลับไปผมก็ทำหนังสือออกไปว่าขอให้แจ้งผู้นำฝ่ายค้านให้รับทราบแล้วก็ถือว่ารับทราบแล้ววัน ด้วยความเคารพตนต้องการสร้างความเข้าใจกันก่อนกับผู้นำฝ่ายค้านหากจะเอาไปแก้ก็เอาไปแก้แต่หากไม่แก้ก็ต้องยืนยันกันตามที่ได้คุยกันไว้ส่วนกรณีนายผลิตวัชรศิลป์โฆษกพรรคประชาชนระบุว่า ประธานสภาทำไม่ถูกต้องไม่มีกฎหมายรองรับ ประธานสภาชี้แจงอย่างนี้ครับเป็นความคิดเห็นของนายผลิตซึ่งทุกคนคิดเห็นได้ประธานก็มีสิทธิแสดงความคิดเห็นและอาศัยข้อกฎหมายประกอบต่างๆก่อนการตัดสินใจผู้สื่อข่าวถาม ต้องมีการเรียกสามฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านครม.มาคุยกันหรือไม่ อาจารย์วันนอร์ระบุว่าวิปสามฝ่ายเป็นเรื่องของการตกลงเรื่องอื่นแต่อำนาจในการบรรจุวาระเป็นของประธานดังนั้นประธานมีอำนาจบรรจุหรือไม่บรรจุก็ได้ประธานสภาก็ไม่ได้ตัดสินอย่างเดียวก็ฟังจากหลายฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกฎหมายข้อบังคับการประชุมเลขาธิการสภารวมไปถึงนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่หนึ่งซึ่งได้รับมอบหมายให้พิจารณาเรื่องญัตติกระทู้ซึ่งต้องให้ความเห็นเบื้องต้นเขาให้ความเห็นมาเรียบร้อยแล้วว่าการกล่าวถึงบุคคลภายนอกจะเป็นประเด็นเรื่องข้อบังคับและความสงบเรียบร้อยในที่ประชุมก็แจ้งมาให้ประธานทราบประธานเห็นด้วยตามนั้นจึงเรียกผู้นำฝ่ายค้านมารับทราบตั้งแต่ช่วงบ่ายวันที่หกมีนาคมครับ นี่คือสิ่งที่อาจารย์วันนอร์ออกมาตอบคำถามนะครับ มาต่อครับอีกด้านหนึ่งครับผมพามาดูครับตัดภาพไปที่ฝ่ายค้านครับวันนี้คุณไหมครับสิริกัญญาตันสกุลบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชนออกมาให้สัมภาษณ์ครับ โดยเฉพาะ เรื่องข้อมูลอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลบอกขนาดนี้มั่นใจเต็มร้อยข้อมูลเสร็จมาสักระยะ ยกเว้นของคนที่จะต้องอภิปรายเรื่องภาวะผู้นำหรือความล้มเหลวทางการบริหารราชการ มันมีเรื่องใหม่เข้ามาเรื่อยๆหลายสัปดาห์เลยต้องเติมสคริปต์ไม่หยุดซึ่งเราแก้เล็กๆโครงใหญ่น่าจะจบ ส่วนเรื่องเวลาประธานสภายังไม่บรรจุญัตติเราจะยืนยันเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์จะใส่ชื่อหรือไม่ใส่ชื่อนายทักษิณชินวัตรตนก็กังวล เพราะเวลาสมัยประชุมนี้ใกล้จะหมดเต็มทีในวันที่สิบเมษายนตอนนี้ทางครม.ยับยับมาว่าน่าจะอภิปรายได้ในช่วง ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมถ้าการเปิดโต๊ะเจรจาเรื่องเวลามันยังไม่ได้เริ่มเลื่อนไปอีกก็ไม่รู้ว่ากำหนดการอภิปรายต้องเลื่อนไปจนถึงต้นเมษายนหรือเปล่า ดิฉันว่าลองถามนายทักษิณสบายใจหรือเปล่ามีชื่ออยู่ในญัตติคิดว่านายทักษิณคงเซเยสคงโอเคน่าจะมั่นใจว่านางสาวแพทองธารตอบได้แน่นอนถ้าโอเคจะได้เดินหน้าเจรจาเรื่องวันเวลาอภิปรายกันต่อผู้สื่อข่าวถามกรณีฟากรัฐบาล ส่งสัญญาณให้อภิปรายแค่วันเดียวพอนางสาวสิริกัญญาชี้แจงว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้เป็นเวทีที่ดีมากที่นายกจะได้แสดงภาวะผู้นำวิสัยทัศน์ได้โชว์ให้เห็นเราเห็นการอภิปรายแบบคล้ายๆอย่างนี้มาก่อนสมัยพรรคประชาธิปัตย์พูดเรื่องภาวะผู้นำนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ลุกขึ้นตอบได้อย่างสง่างามผ่าเผย จบข้อกล่าวหาในเรื่องความไม่มีภาวะผู้นำเป็นอย่างดีเพราะตอบอย่างสุขุมดังนั้นมันง่ายมากที่คุณอุ๊งอิ๊งจะแก้ต่างในประเด็นเหล่านี้เราไม่เห็นประเด็นว่าจะให้อภิปรายหรือวันเดียวไปเพื่ออะไรเปิดโต๊ะเจรจาดีกว่าเดี๋ยวจะไล่เลียงให้ฟังฝ่ายค้านต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงมีผู้อภิปรายกี่คนจะเหลือเวลาให้ทางนายกหรือนายกจะมอบหมายใครขึ้นมาตอบก็ต้องใช้เวลาเพิ่มทั้งนั้นนักข่าวจึงถามย้ำยิ่งปิดปากฝ่ายค้านสังคมยิ่งเคลือบแคลงพฤติกรรมและข้อกล่าวหานายกหรือไม่ โดยได้รับการชี้แจงระบุว่าใช่ตนไม่ต้องพูดเองเลยทุกคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียเป็นเอกฉันท์เวลาที่มีข่าวว่าทั้งฝ่ายรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลขอแค่หนึ่งวันทุกคนก็จะคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เลยว่าโอ้โหกลัวอะไรปิดปากฝ่ายค้านการที่เปิดตัวอย่างตรงไปตรงมาแน่นอนห้าวันมันอาจจะเป็นเพื่อต่อวันสามวันอย่างนี้เราสามารถบริหารจัดการเรื่องเวลาให้มันลงได้ทำให้มันเป็นไปตามปกติดีกว่าอย่าเล่นเกมตรงนี้เลยมันดูไม่ดีกับทางฝั่งรัฐบาลเองนี่คือมุมมองของคุณไหมนะครับ ต่อเนื่องครับ เป็นอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนรังสิมันต์โรมระบุครับประธานสภาวันนอร์เนี่ยนะครับหากปล่อยให้ฝ่ายค้านอภิปรายพาดพิงคุณทักษิณเดี๋ยวคุณทักษิณจะฟ้องเอาประธานสภากลัวเลยสั่งฝ่ายค้านให้เอาชื่อคุณทักษิณออกแต่ประธานสภากลับไม่กลัวครับฝ่ายค้านจะดำเนินคดีต่อประธานสภาฐานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบก็เป็นเรื่องที่ย้อนแย้งดีจริงๆแล้วท่านวันนอร์ไม่ได้กลัวว่าคุณทักษิณจะฟ้องหรอกยอมรับเถอะแค่จ้องสกัดไม่ให้ฝ่ายค้านอภิปรายถึงนายกตัวจริงเท่านั้นเองอีกหนึ่งข้อสังเกตต่อเรื่องนี้ผมคิดว่าท่านวันนอร์มั่นใจว่าการจะไปร้องคดีในปปช.จะทำอะไรตัวเองไม่ได้ ทำไมกันนะนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณรังสิมันต์โรมครับมีการออกมาอธิบายครับ โดยเฉพาะบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชน พร้อมกันนั้นครับ หัวหน้าเท้งมาแล้วครับวันนี้เช่นกันครับ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีประธานสภายืนยันว่าทำหนังสือด่วนถึงตนทันในกรอบเจ็ดวันโดยชี้แจงอย่างนี้ครับ อาจารย์วันนอร์ได้เรียกตนไปหารือจริงแต่การตอบกลับนั้นต้องดูตามระเบียบของกฎหมายต่อว่าต้องมีการตอบกลับเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการหรือไม่ ในวันนั้นตนชี้แจงว่าเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านที่สามารถยื่นญัตติได้และยืนยันว่าจะไม่มีการแก้ด้วยโดยทางประธานสภาพยายามจะคืนญัตติกลับมาแต่ ตนปฏิเสธไปตอนนี้ร่างญัตติน่าจะอยู่ที่อาจารย์วันนอร์ในส่วนนี้จึงเป็นที่มาที่ไป ต่อไปมีการออกหนังสือมาที่ตนฉะนั้นในเรื่องของจำนวนวันต้องลองเช็คระเบียบอีกทีว่าเป็นอย่างไรยืนยันตามข้อเท็จจริงที่ทางอาจารย์วันนอร์บอกว่าเรียกผมเข้าไปหารือถามว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามีเป็นการหารือนอกรอบจึงไม่ทราบว่าการหารือนอกรอบเป็นไปตามระเบียบหรือข้อบังคับหรือไม่ว่าการแจ้งกลับภายในเจ็ดวันต้องตอบมาเป็นหนังสือหรือไม่หากดูตามกรอบหนังสือที่ส่งมาก็เลยกรอบเวลาจริง ย้ำเรื่องที่ไม่ยอมบรรจุญัตติให้ตนคิดว่าได้ชี้แจงไปหมดแล้วยืนยันเป็นสิทธิ์ของสมาชิกที่จะยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งอำนาจตามรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจประธานสภาในการใช้ดุลพินิจจะไม่บรรจุหากดูตามข้อบังคับก็เขียนแค่ว่าให้ประธานสภาดูในส่วนของข้อบกพร่องว่ามีคำผิดมีสมาชิกเข้าชื่อไม่ครบหรือไม่ซึ่งเรายืนยันว่าในส่วนนี้เราเขียนถูกต้องลงชื่อครบทั้งหมดก็ไม่น่าจะมีข้อบกพร่องอะไรส่วนเนื้อหาญัตติจะใส่อะไรได้ไม่ได้ตนคิดว่าเป็นสิทธิ์ของสมาชิกที่จะใส่ลงไปในหลักการของตัวญัตติอยู่แล้วผู้สื่อข่าวถามแล้วจะเป็นอย่างไรต่อเนื่องจากทางประธานสภายืนยันให้นำชื่อ คุณทักษิณออกจากญัตติซึ่งทางพรรคฝ่ายค้านเองก็ยืนยันว่าจะไม่เอาออกหัวหน้าเท้งระบุครับในวันนั้นมีการคุยกันในเรื่องนี้เกือบครึ่งชั่วโมงโดยอาจารย์วันนอร์เองก็กลัวว่าบรรยากาศในที่ประชุมจะมีการประท้วงแต่ตนยืนยันว่าการที่ใส่ชื่อคุณทักษิณลงในญัตติจะทำให้เราสามารถอภิปรายอย่างตรงไปตรงมามากขึ้นไม่ต้องพูดอะไรอ้อมค้อมแต่ก็ได้รับข้อยืนยันกลับมาว่ากลัวมีการพาดพิงคนนอก ซึ่งข้อบังคับไม่ได้ห้ามให้เราพาดพิงคนนอกแต่มีการเขียนว่าไม่ให้พาดพิงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็นเรายืนยันว่าจำเป็นคุณทักษิณเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่ามีส่วนในการบริหารราชการแผ่นดินในตัวญัตติของเราก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงตามที่คุณทักษิณพูดเองด้วยซ้ำการรับผิดชอบคำพูดของสมาชิกในการพาดพิงคนนอกที่ทำให้เกิดความเสียหายเป็นความรับผิดชอบของผู้อภิปรายประธานสภาไม่เกี่ยววันนั้นอาจารย์วันนอร์ก็มีการตอบกลับมาจริงเกรงว่าจะถูกฟ้องร้องในฐานะที่ประธานสภามีอำนาจในการบรรจุญัตติถ้าบุคคลอื่นเสียหายเขาก็จะถูกฟ้องร้องไปด้วยทำให้ไม่สามารถบรรจุญัตติได้ผู้สื่อข่าวถาม เป็นเกมการเมืองล้มการอภิปรายไม่ไว้วางใจให้ไม่ทันในสมัยประชุมนี้หรือไม่ นายณัฐพงษ์ชี้แจงว่าตนอยากให้อาจารย์วันนอร์ดำเนินทุกอย่างเป็นไปตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับ ฝ่ายค้านยืนยันว่าประธานสภามีอำนาจไม่มีดุลพินิจในการที่จะไม่บรรจุญัตติเนื่องด้วยเนื้อหาในตัวญัตติเองที่ผ่านมาการอภิปราย ไม่ไว้วางใจแทบทุกครั้งหนีไม่พ้นต้องมีการพาดพิงถึงบุคคลภายนอกอยู่แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่สมาชิกทุกคนที่จะอภิปรายต้องรับผิดชอบกันเองดังนั้นสิ่งที่ประธานเองในฐานะประมุขฝ่ายนิติบัญญัติควรทำคือการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านถ่วงดุลตรวจสอบรัฐบาลเรื่องนี้ไม่ควรที่จะต้องออกตัวรับแทนคุณทักษิณไม่เช่นนั้นประชาชนส่วนหนึ่งจะมองว่าประธานสภาพยายามจะปกป้องฝ่ายบริหารหรือไม่ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของประมุขฝ่ายนิติบัญญัติส่วนญัตติจะเข้าสู่ที่ประชุมทันสมัยนี้หรือไม่นั้นฝ่ายค้านยืนยันตามสิทธิ์ว่ายังมีเวลาปรึกษาหารือกันได้อีกสักหนึ่งสัปดาห์แต่หากสุดท้ายทำให้เกิดอุบัติเหตุไม่สามารถอภิปรายได้ทันในสมัยประชุมนี้ไม่มีใครต้องรับผิดชอบไปมากกว่าอาจารย์วันนอร์อยู่แล้วในฐานะที่ท่านเป็นผู้บรรจุญัตติผู้สื่อข่าวถาม ยืนยันที่จะไม่นำชื่อคุณทักษิณออกจากญัตติใช่หรือไม่คุณณัฐพงษ์ระบุว่าณตอนนี้เราต้องยืนยันในเรื่องของอำนาจหน้าที่สสไปก่อนหากเรายอมเลยก็จะเป็นการสร้างมาตรฐานที่ไม่ถูกต้องในการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในอนาคตและตนก็ไม่อยากให้เวทีที่ฝ่ายค้านสามารถได้เต็มที่ในการซักฟอกรัฐบาลถูกเซ็นเซอร์ไปด้วยอำนาจของประมุขฝ่ายนิติบัญญัติในเรื่องนี้ขอทำทีละสเต็ปอย่าคิดไปไกลว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเข้าไม่ทันสมัยประชุมนี้ยืนยันตามหลักการเราคัดค้านการวินิจฉัยของประธานสภาก่อนเช่นกันนี่คือ การออกมาตอบโต้จากทางพรรคประชาชนนะฮะทั้งคุณไหมสิริกัญญา คุณรังสิมันต์โรมแล้วก็คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับ อีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ชม เป็นกรณีนะฮะ เราจะระบุกันไปก่อนนะฮะโดยเฉพาะมาแล้วครับประธานวิปรัฐบาลคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณ ท่านนี้บัญชีรายชื่อจากเพื่อไทยครับ แต่ก่อนจะไปกันตรงนี้นะฮะก็ขอความกรุณาจากคุณผู้ชมซะหน่อยนะฮะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมที่จะกดติดตามรายการให้เราด้วยนะครับหากชื่นชอบรายการของเราก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะฮะเราจะขอบคุณเช่นกันครับ ไปดูอีกด้านหนึ่งครับเพื่อไทยเองก็ออกมาตอบโต้ต่อประเด็นร้อนๆแล้วนะครับบอกกลัวอะไรคุณทักษิณกันนักกันหนาครับ และเป็นสิ่งที่ประธานวิปรัฐบาลเป็นคนออกมาอธิบายด้วยเช่นกันโดยคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณ นะฮะออกมาให้สัมภาษณ์ทันทีครับถึงกรณีฝ่ายค้านยืนยัน จะไม่ตัดชื่อคุณทักษิณออกจากเนื้อหาญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยระบุครับคุณกลัวคุณทักษิณหรืออย่างไรมีอีกต้องหลายเรื่องที่จะอภิปราย ไม่ว่าจะเป็นการบริหารราชการแผ่นดินในหลายกระทรวงแล้วทำไมคุณจะต้องอภิปรายคุณทักษิณให้ได้จะทำไปทำไมตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่วิปรัฐบาลแล้วอยู่ที่คุณจะไปเคลียร์กับประธานสภาผู้แทนราษฎรอย่างไรหากช้าไปเดี๋ยวเวลาก็จะไม่ทันหมดโอกาสก็อภิปรายสิการบริหารราชการของกระทรวงที่ควรทำและตรวจสอบตามหน้าที่ของฝ่ายค้านไม่ใช่เขาไม่ให้อภิปรายบุคคลภายนอกก็ยัง ที่จะอภิปรายมันก็ไปต่อไม่ได้นักข่าวจึงถามมองว่าฝ่ายค้านควรที่จะยอมตัดชื่อออกเพื่อให้สามารถเดินหน้าบรรจุระเบียบวาระการอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อได้หรือไม่นั้น คุณวิสุทธิ์ชี้แจงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยอมหรือไม่ยอมแต่เป็นการวินิจฉัยของประธานสภาหากประธานสภาบรรจุระเบียบวาระก็อาจจะถูกฟ้องได้เพราะเป็นบุคคลที่ไม่มีความเกี่ยวข้องจะอภิปรายได้อย่างไรการที่คุณทักษิณพูดกับแฟนคลับว่าสทรเสือกทุกเรื่องแล้วเกี่ยวข้องอย่างไรกับการบริหารราชการกลัวหรือคุณควรจะไปตรวจสอบว่าแต่ละโครงการที่รัฐบาลทำอะไรที่มีประเด็นน่าสงสัยบ้างเพื่อให้ประชาชนได้เห็น ไม่ใช่มาอภิปรายถึงท่านทักษิณนักข่าวจึงถามหากฝ่ายค้านไม่แก้ไขญัตติและวาระดังกล่าวถูกบรรจุมองว่าจะเกิดความวุ่นวายหรือไม่นั้นประธานวิประบุว่าจะวุ่นวายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ฝั่งผมคงไม่ให้พูดพูดมาก็จะมีแต่การประท้วงที่คุณขอมาสองสามวันผมก็ไม่ให้อยู่แล้วจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้ในอนาคตสามารถอภิปรายคนนอกได้หมดใช่หรือไม่ คุณไม่พอใจใครก็จะอภิปรายเขาใช่หรือไม่จะอะไรนักหนากับท่านทักษิณกลัวหรือไปตรวจสอบเรื่องอื่นที่ประชาชนอยากรู้ดีกว่าคุณไม่สนใจจะเอาแต่ประเด็นการเมืองซึ่งมันไม่ใช่ฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลก็ตรวจสอบไปผู้สื่อข่าวจึงถามต่อมองว่าการยื่นญัตติเช่นนี้ของพรรคฝ่ายค้านเป็นการเมืองใช่หรือไม่ คุณวิสุทธิ์ชี้แจงว่าการเมืองอย่างเดียวเพราะคุณทักษิณไม่ได้บริหารกระทรวงไหนซึ่งท่านสามารถที่จะให้คำปรึกษาหารือกับคนที่เข้าไปขอคำปรึกษาและสามารถพูดกับแฟนคลับได้หากฝ่ายค้านอภิปรายไม่ได้พวกผมไม่ได้เดือดร้อนเรายังมีกฎหมายอื่นที่รอเข้าสภาอีกเยอะถ้ามีงานต้องทำไม่ชอบมานั่งวิวาทะกับพวกนี้เสียเวลาทำงานมีเรื่องอื่นรอเยอะแยะคำถามต่อมาต้องมีการพูดคุยกับคณะกรรมการประสานงานวิปสามฝ่ายหรือไม่นั้นคุณวิสุทธิ์ระบุว่าตนไม่ไปคุยกับเขาตราบใดที่ประธานสภายังไม่บรรจุระเบียบวาระแต่หากท่านบรรจุระเบียบวาระแล้วก็จะมีการเรียกวิปสามฝ่ายไปพูดคุยกันเองขณะนี้ญัตติยังไม่บรรจุจะมาคุยอะไรกับตนตนไม่คุยด้วยไปแก้ไขเรื่องของพวกคุณก่อนที่จะมาถึงตนก็ถือว่าขึงขังพอสมควรนะครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชม มาแล้วครับพรรคพลังประชารัฐออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้แล้วนะครับโดยคุณชัยมงคลชัยรบสสจากสกลนครในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐออกมาพูดถึงกรณีนี้เหมือนกันนะครับผู้สื่อข่าวถามครับ ส่วนตัวเห็นด้วยหรือไม่ที่ประธานสภาจะให้ตัดชื่อคุณทักษิณนะฮะนายชัยมงคลระบุว่าคงไม่เห็นด้วยเพราะว่าสังคมเขาก็รับรู้ว่าอะไรเป็นอะไรจะเอามือเดียวไปปิดฟ้าจะปิดมิดเหรอวันนี้มันต้องแฟร์ๆมีอะไรก็พูดจากันเพราะเป็นเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องที่เราสำรวจตรวจสอบกันแล้วจะไปกลัวทำไมการอภิปรายถ้าไม่มีความผิดอะไรหนีทำไม ผู้สื่อข่าวจึงถามอาจารย์วันนอร์ยืนยันว่าถ้าไม่แก้ญัตติ ตัดชื่อคุณทักษิณออกจะไม่บรรจุระเบียบวาระการประชุมจะบานปลายหรือไม่นายชัยมงคลชี้แจงว่าตนว่าน่าจะบานปลาย เพราะวันนี้ต้องชัดเจนต้องแสดงจุดยืนว่าคุณทำเพื่อใครคุณทำเพื่อประเทศชาติคุณทำเพื่อระบอบประชาธิปไตยคุณทำเพื่อให้เกิดความโปร่งใสคุณก็ว่ามา แต่ว่าสังคมคงจะรับรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่าเอามือเดียวไปปิดฟ้าเลยปิดไม่มิดท้ายที่สุดใครทำอะไรไว้ทุกอย่างมันจะปรากฏนักข่าวจึงถามย้ำจะหาทางออกอย่างไรเมื่อประธานสภายืนยันถ้าไม่ตัดชื่อจะไม่บรรจุขณะที่ฝ่ายค้านยืนยันไม่แก้ญัตติตัดชื่อออกนายชัยมงคลย้ำตนยังไม่ทราบต้องคุยในพรรคก่อนแล้วพรรคก็ส่งวิปพรรคไปพูดคุยแต่ละพรรคจะเอาแบบไหนจะยอมกันหรือไม่หรือไม่ยอมกันวันนี้เรายังไม่กำหนดท่าทีเพราะเท่าที่ฟังมาบอกว่าคนนอกถ้าคนนอกมีการพูดพาดพิงหมิ่นประมาทคุณก็ไปฟ้องสิเมื่อไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองจะไปกลัวทำไมเมื่อคนนอกเขาก็บอกอยู่แล้วว่าสทรเขาก็บอกชัดแล้ววันนี้บางเรื่องมาจากเขาต้องคุยจะไม่ให้คุยได้ยังไงดังนั้นส่วนตัวเห็นว่าควรยังมีชื่อไว้และในที่ประชุมพรรคตนจะยืนยันหลักการนี้ส่วนพรรคจะมีมติอย่างไรก็ยอมรับมติพรรคส่วนวิปฝ่ายค้านปกติจะประชุมทุกวันอังคารเมื่อที่ประชุมวิปฝ่ายค้านว่าอย่างไรก็จะกลับมาประชุมพรรควันเดียวกันและนำเข้าที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคคำถามต่อมาเป็นไปได้หรือไม่จะไม่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เรื่องนี้นายชัยมงคลระบุครับตามประเพณีมาฝ่ายค้านยื่นไปก็ต้องบรรจุต้องถามว่าผิดระเบียบตรงไหนบอกมาถ้าบอกว่าเป็นคนนอกก็บอกแล้วว่าไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองคนอภิปรายเขารู้ก็รับผิดชอบในสิ่งที่เขาพูดไปถ้าผิดข้อบังคับการประชุมข้อไหนผิดกฎหมายข้อไหนก็ว่ากันมาเอาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายมาพิสูจน์กันก็เท่านั้น ตัดภาพมาดูอดีตสวนะครับ มาแล้วครับ อาจารย์วันชัยสอนศิริครับ ท่านนี้ เป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ครับ แล้วก็เป็นทนายความชื่อดังด้วยนะครับมีการโพสต์ข้อความ ระบุครับเรื่องศึกอภิปรายของ Gen Y กับ Gen Y นะฮะเนื้อหาระบุว่า อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอุ๊งอิ๊งโดยพรรคฝ่ายค้านในครั้งนี้จะมีชื่อคุณทักษิณชินวัตรในญัตติหรือไม่ผมว่าไม่สำคัญเพราะดูจากเนื้อหาสาระที่จะอภิปรายคนอภิปรายดูแล้วก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละเพราะเป็นการปะทะกันของคนรุ่น Gen Y ต่อ Gen Y iPad ต่อ iPad เอ ไอ ต่อ เอ ไอ ไม่ใช่มาจากฝ่ายค้านที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถตรงต่อเรื่องนั้นๆก็คงจะเป็นข้อมูลที่ได้รับมาหามาแล้วก็เอามาประมวลโดยผู้อภิปรายบางคนก็อาจจะไม่รู้จริงเพราะอภิปรายครั้งที่ผ่านๆมาก็ตะบี้ตะบันอ่าน iPad กันเป็นวรรคเป็นเวรไม่ลืมหูลืมตาจนไม่แน่ใจว่าผู้อภิปรายนั้นรู้จริงต่อเรื่องนั้นๆหรือเปล่าจึงไม่มีอะไรน่ากลัวน่าตื่นเต้นน่าติดตามและก็คงไม่มีอะไรที่จะทำให้นายกอุ๊งอิ๊งสั่นสะเทือนไปได้ ยิ่งตอนนี้ฝ่ายค้านมีชนะปักอกอยู่ที่ปปชจะรอดหรือไม่รอดก็น่าจะวิตกมากกว่านายกอุ๊งอิ๊งคงจะทำให้พะวงหน้าพะวงหลัง อภิปรายไปวิตกไปอ่าน iPad ไปก็คงจะผิดผิดถูกถูกเหมือนหลายคนที่อ่านตัวเลขผิดขายขี้หน้ากันมาแล้วหลายคนหลายครั้ง ดังนั้นการที่จะมาถกเถียงกันเรื่องชื่อคุณทักษิณว่าจะมีอยู่ในญัตติหรือไม่ ผมว่าผ่านๆไปเหอะฝ่ายค้านเขาคงขอแค่อภิปรายทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านเท่านั้นแต่เนื้อในการอภิปรายแล้วก็คงไม่มีอะไรเท่าไหร่เพราะลำพังฝ่ายค้านแค่อยู่ให้รักษาตัวรอดปลอดภัยก็เก่งแล้วการอภิปรายนายกอุ๊งอิ๊งก็เป็นเรื่องของเด็กกับเด็กรุ่นกับรุ่นว่ากันไปว่ากันมาหาอะไรไม่ได้แล้วก็เลิกเลิกกันไปก็แค่นั้นอย่าไปห่วงเรื่องชื่อคุณทักษิณในญัตติเลย นี่คือมุมมองจากอดีตสววันชัยนะฮะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในลักษณะแบบนี้ครับ มาแล้วครับวันนี้ตัดภาพไปที่สนามบินสุวรรณภูมินายกกลับมาจากเยอรมันแล้วนะครับ วันนี้ครับผู้สื่อข่าวไปดักรอให้สัมภาษณ์นายกกันชุดใหญ่เลยนะครับทันทีที่เดินทางไปถึงครับ นายกก็ได้ให้สัมภาษณ์ทันทีครับ ถึงประเด็นแรกครับเกี่ยวกับ การร่วมหารือกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้า มีทั้งคุณทักษิณอดีตนายกคุณอนุทิน นะฮะแล้วก็คุณเนวิน นะโดยผู้สื่อข่าวถามมีอะไรจะสามารถเปิดเผยได้หรือไม่นะเราคุยกันทุกเรื่องที่จำเป็นทั้งในเรื่องนโยบายและพูดคุยกันว่าความคิดเห็นอย่างไร เราจะเดินหน้าต่อเราควรจะเดินอย่างไรดีเป็นสิ่งที่ได้มีการพูดคุยกัน ส่วนที่ว่าวันนั้นเป็นการพูดคุยแค่กับพรรคภูมิใจไทยนั้นอย่างที่เคยบอกเรานัดคุยกันหากคุยที่ละพรรคที่ละกลุ่มจะคุยรายละเอียดได้มากกว่าวันนั้นคุณอนุทินไปเจอกับคุณทักษิณก่อนอยู่แล้วซึ่งเจอกันเรื่อยๆฉะนั้นการไปไม่ได้แปลกใหม่ไม่ได้มีการสัมภาษณ์หรือถามอะไรเกิดขึ้นและความจริงอยากให้นัดกันบ่อยด้วยซ้ำเพื่ออัปเดตว่าเนื้องานไปถึงไหนเพราะคุณอนุทินนอกจากจะเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีอีกหลายอย่างที่อยู่ในความรับผิดชอบของท่านฉะนั้นต้องพูดคุยกันและความจริงยังมีรองนายกอีกหลายท่านที่ต้องคุยแยกเช่นกันเพราะมีความรับผิดชอบภายใต้รองนายกเยอะการพบกันไม่มีอะไรเกินความคาดหมายผู้สื่อข่าวถาม จากนี้จะเห็นความร่วมมือระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยจะไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้นใช่หรือไม่หลังการพบปะกันครั้งนี้เพราะก่อนหน้านี้เหมือนจะขัดแย้งกันนายกระบุจริงๆไม่ได้มีอะไรที่ขัดแย้งกันที่เป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องที่เห็นไม่ตรงกันอย่างที่เคยบอกไปเราก็เลยมาตกลงกันว่าเราจะเดินอย่างไรต่อกันเพราะมันไม่ได้เป็นความขัดแย้งที่ขัดแย้งเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบางเรื่องผู้ประสานงานระหว่างกลางของพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยบางทีไม่ได้ประสานกันชัดเจนถือเป็นปัญหาหนึ่งที่ต้องแก้ไขเพราะบางทีตนกับนายอนุทินคุยกันแล้วแบบหนึ่งแต่พอไปประสานลงไปข้างล่างก็อีกแบบหนึ่งมันก็มีความผิดพลาดทางการสื่อสารฉะนั้นต้องจัดกันใหม่ว่าคุยใครคุยแบบไหนเพราะบางทีงานแบบนี้ต้องคุยกันหลายคนผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีประธานสภามีหนังสือให้ฝ่ายค้าน นำชื่อบุคคลที่สามคือนายทักษิณอดีตนายกออกจากญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการล็อบบี้ให้เอาชื่อออกใช่หรือไม่นายกระบุว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎกระบวนการและระบบของรัฐสภาถ้าจะล็อบบี้อะไรแบบนี้ได้สบายเลยล็อบบี้ไม่ได้หรอกทุกอย่างเป็นไปตามกฎที่เขาตั้งไว้หากไม่มีกฎไม่มีหลักเราก็เอาชื่อใครเข้าก็ได้จะไม่เป็นระเบียบยืนยันทุกอย่างเป็นตามกฎไม่มีการล็อบบี้ผู้สื่อข่าวถาม เห็นด้วยหรือไม่กับการนำชื่อคนนอกมาใส่ในญัตตินายกระบุไม่ควรถ้าจะพูดถึงใครคนนั้นต้องมีสิทธิ์โต้ตอบชี้แจงถ้าเขาไม่อยู่ในนั้นแล้วพูดถึงเขาผ่านเปล่าเปล่าผ่านทีวีแล้วเขาจะทำอย่างไรซึ่งมันไม่สมควรแต่ไม่ทราบจริงๆอย่างที่บอกกฎหมายไม่แน่นก็ให้ประธานสภาว่าไปตามนั้นเลย ท้ายสุดครับ ผู้สื่อข่าวถามในฐานะนายกเจนวายพร้อมใช่หรือไม่ มาถึงคำถามนี้นายกตอบว่าพร้อมเดี๋ยวจะคอยหาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่อยๆว่าฝ่ายค้านจะถามอะไรและอภิปรายเรื่องอะไรจะพยายามเตรียมคำตอบให้ครบเพราะไม่อยากไปถึงแล้วคำตอบไม่ครบส่วนกรอบวันอภิปรายนั้นตนยังไม่ทราบว่าตกลงนั้นจะเป็นกี่วันกันแน่นี่คือทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมที่เป็นความเคลื่อนไหวในวันนี้เกี่ยวกับการเมืองครับ น่าสนใจนะครับ เหตุก็เพราะว่ายังไม่สามารถจะตกลงกันได้ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องของการอภิปรายสรุปแล้วจะเป็นกี่วัน นะฮะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนี่นะครับเอาวันตรงนี้ก่อนครับขนาดนี้เนี่ยนะครับอำนาจในการบรรจุญัตติ นะเพื่อจะจะเป็นวาระของการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเป็นการลงมติโดยยื่นต่อประธานสภายังไม่ได้ถูกบรรจุ แต่อย่างใดนะครับเหตุก็เพราะว่าประธานสภาเห็นแย้งครับ เพราะเหตุว่าให้พรรคประชาชนและฝ่ายค้านนั้น ต้องถอดชื่อคุณทักษิณออกจากญัตตินะฮะไม่เช่นนั้นครับก็จะไม่มีการบรรจุต่อไปเป็นเสียงที่ออกมาฮึ่มห้ำจากประธานสภาท่านนี้นะครับภายใต้บริบททางการเมืองที่ขนาดนี้ส่อเขาครับว่าน่าจะเข้าสู่ความวุ่นวายพอสมควรครับเรายังคงตามต่อในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามรายการให้เราและหากคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเราก็จะขอบคุณอย่างยิ่งทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับ ส่วนตัวคุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรต่อกรณีแบบนี้นะฮะอย่าลืมนะครับว่าสภานั้นจะปิดสมัยประชุมในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่จะถึงนี้นะฮะ แต่ในขณะเดียวกันนี่นะครับมีเวลาอีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ ที่จะต้องคุยกันให้จบเรื่องนี้คำถามที่หนึ่งหากฝ่ายค้านไม่ยินดีที่จะถอดชื่อคุณทักษิณออก อาจารย์ยืนยันครับอาจารย์วันนอร์ผมก็จะไม่บรรจุ ญัตติเข้าไปในระเบียบวาระการประชุมเรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะฮะเราจะได้เห็นการงัดข้อแล้วก็จะต่อสู้กันด้วย การตีความเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์วันนอร์พยายามจะย้ำว่าส่ง แจ้งเตือนให้กับฝ่ายค้าน ภายในเจ็ดวันครับไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือจะด้วยจดหมายเองก็ตามแต่ในขณะเดียวกันหัวหน้าเท้งระบุครับเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องนี้โดยให้ฝ่ายกฎหมายว่าเป็นระเบียบที่สามารถทำได้ แค่ไหนอย่างไรนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกความคิดเห็น คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel CEO Talk และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการในทุกๆตอน